วาหนักช่างได้หนึ่งหปอนด์เท่ากันขอเสียงปรบมือให้กับตาตาชายญ่ยมวยไทย ตะก,ก้องมันอยู่ทางนี้เลยครับไอ้มันอยู่ทางนี้ตะก,ก้องตะก,ก้อง introducing first from the red town with professional record of 50เอร์เซ็นก็นั่นคือประวัติของน้องมุยน้งคู่กับประวัติโดยสังเกตตัวคู่แรกครับเด็กวรุ่งศูนย์ฝึกมวยนายมอจอจากศกมยเจอกับตาตาวันนี้ คู่นี้ต่อยนอกรอบคนแดงนั้นดีพีแท็์จุงรรมวยสยามภา,าคเหนือครับร้อยห้าปอนแต่ว่าวันนี้นี่ชกร้อยหกปอนนอกรอบคู่นี้เคยใจบริการกันมากครับเคยผัดกันแพ้ผัดกันชนะแบบคู่ขี้สูสีเส้นยาแดงขาแปดทั้งสองครั้งครับดูว่าวบนี้ใครจะเพิ่มสถิติดีให้ตัวเองนั้นเพชรอรุณน,นั่นอื่นาตตาตาดีหาาดเดี๋ยวลกอยาก้หา แพ่งกอดใจไปเลยครับห้ตาลุอ้ดูยันยันให้ยกในที่นักเงินฝีมือกระบวกในการเรกยรู้ว่าตีได้ไม่ได้ครับทัการที่การคนไม่ดีอาจารย์ชาวเคุดเกดสามชายให้กันแน่ต้านร่าครับอาจารย์ธรรวัฒนงสิยาโรจักรนวันตองคาสารแล้วก็อาจารย์ราชกรจารพันแมกนที่อเป็นการทักทายนะโดยลูกทีเลือบไม้มวยไทย ปู่หนึ่งเปิดหัวมาถูกแกนมวยผิดขวาตาตากาา็ปัดกันแพ้เหมือนกันชนะก่อนหน้านัา้นแดงชนะมาในครั้งล่าสุดนี้น,น้ำเงินชนะมา,า,า,มากดูว่าวันนี้ใครจะเพิ่มสถิติให้ตัวเองถีกัดหนึ่อยหกนนอกรอบไม่เกี่ยวกับแชมป์ แทงนั้นของแจมได้แจมจมลุกแข้งซ้ายครับซ้ายยาวมาแล้วมวยคนละทางซ้ายกับขวาซ้ายนั้นน้ำเงินครับซ้ายยาวมาแล้วขวาแสงใส่ตูดกอดไต่กับขวาอย่างที่เรียนก็เป็นมวยขอบคอณได้เปลียนแต่ว่านี่ก็ไม่ว่าอย่าดูจะหลวงว่าโูนลวงโดนจังหวะสองทันทีโดนไปหลายขาดครับสำบากเบสดาวรุ่งแข้งซ้ายของตาตา โอ้ดูหน่อยกันก็ต่อยขวาต่อยซ้ายแล้วก็ตรงแค่ซ้ายใหยยาวมาได้ับจับยงใหม่เดี๋ยวลุงก็ยาวเข้าหางเข้าย่างสามคุมแล้วเดีขวาเดี๋ซ้ายเขาไ่หน้าไม่โดนเต็๋ไม่โดนไม่มีคะแนนแัะประกบนารู้ว่าใครตีใครหมดยกที่หนึ่งใครวแล้ก็อ้ ว่ายกเอ็นกับแฟนมวยปัดกันแพ้ไปสนุกคู่กี้สูสีทุกท่านเพืเอนผู้ดูดันดันให้ยกข่อยหลังไม่เป็นวันนี้นี่เกียรติข่อยหลังเอาไว้ที่บ้านนะสำหรับเดชกนรุ่งในงานที่ตานตาติดประกันไหมนะครับติดลิฟต์เป็กไม่ให้เข้าใกล้รัดเหนีวเลิศตีเข่าในเหนียวแน่นนั่นอยู่ยนี่แดงแต่ว่ายังจับไม่ได้ยกที่สองพยายาเข้าหาความแค้นสาย ไ้ายกับขวาอย่างที่เรียนกับุญพละทางออก่อนได้เปรียบเสียย่อยาวซ้ายยาวนะครับโดนซ้ายมือขวาโดนซ้ายเนี่ยต่อยขวาต่อยซ้ายมาแค่ซ้ายก็เป็นสองสามมาแล้วขอบปุกให้ดูว่าใครตีใครตีข้าซ้ายได้เบตาลุกยัดขวาตาต้าึิงด้วยข้าซ้ายวิ่งมาเบตาลุกตีข้อขวาเริ่มของอาวุธได้แล้วเริ่มจะสนุกไปยับเข้าหา ตรงตาซ่าม่งท nah ั้งคู่ลบตู้ตีน้าเว็ตาอาีาจังใครจะเพิมสถิติต็เองวางแขซ้ายได้โูนตีเขาซ้ายบในของชอบของแดงเขาครัเขานอาชีพตาก็ไม่ยอมบหนีไม่ออกต้องสู้นครับตาันคแย่ตอนนี้คือคู่แรกเขานครับคูหัวอนนี้เน้นเต็มอัตราสุดแตว่าตี ยังเขหามาไม่โดนลูกตาต้าเอาไวแค่สายโดนขึ้นขวาคือขอบคุณนละจอบคุนละทีครับต่างคนต่างได้ต่างคนต่างเดินยังเดินมึงครับหอยหลังไม่แพงรถไปแดงโดนสายสายเกือบสายขวามือขาขวาของตาต้านั้นแดงไปคุณครับสองสามแต่ว่ายังไม่โดนจังหวะนี้ บอลน็อกชี่ออกกำัานเยอมากเดินต่อรับเป็นเราลูยังไม่เต็มสูบพี่ดับแองซ้ายครับดูสิยัดขวาขึนแล้แทงคนนที่กบตามเพ่ตาได้ตามเพ่ตามยังคู่พี่สูสีก็เป็นมวยยังดูไม่ออกก็มาดึงนี่นาทีนี้ขาจะกัดไว้กับตาตากอนยาวขวา นี่กันน้ำหนักเท่ากันหอยไทยสูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นอยู่ที่น้ำหนักอปหกคนเท่ากันไม่ต้องรถแ้เตย์โดเดียวโดนต่อยอพยซ้ายระบบให้ต่อแล้วตีได้หรือเปล่าบิ๊กเบียร์หาบ ต่อครับตีซ้ายน้ำเมชรอารุ่ต่อยซ้าต่อยขวาต่อยซ้ายครับก้าไปหน้าจังโผได้ก็หนึ่งสองสามมาเป็นชุดเลครับต่อยขวาซ้ายวันแค่ซ้ายคือปวดยกข้ับปวดยกเสียงปวบมือกับแ็นมวยครับคออเจ้าแคนเียร์บินแพทพุ่งแอนตตานี่แค่ไปชาวอำเภอปายครับ ถ้าท่านชื่นชอบนะครับกรุณาส่งเสียงด้วยครับกรุณาส่งเสียงเชียร์ได้นักสองกล้องมาเยอะเลยยินจะมาชาำตำบันให้แฟนมวยได้รักทักมาชมมวยคู่นี้กันต่อยกที่สามมาแล้วครับปาเป้เอาไตรัดเอวแล้วพาไปตีครับเส้นทางของเขาสามสี่ฮะดูว่าทำได้หรือเปล่าปาเป้เราลูกในขณะที่ตาต้านมีลูกสายยาวมาสลับด้วยขวา ขายาวดไอเปิขาตหนสาต้อดิเขว้ันนี้มีมาด่าเสรมนอตาตลุกไม่สนใจนี่ลูกพนนของเขาลูกหาเขาให้อดใหญ่ปยแรงเขาใหเหนีวแน่นดูว่าตไดไม่ได้จับไดไม่ได้ขยับเข้าหาวเดินเดียวขึ้นมากขวี้า นักลจะมานีกทกเรกาีจะเคเกต่ฝานเช็ดาวรุณอด้ายลูกดักแทงีกอฟาได้เชรดาวรุงเชรดตวรุ่ง่ขวาตาตาตีองฟ้าบอลยคู่ี่สูก็กันมวยตดขวาหนาขวาดลงมาตีซ้ายได้กับต้าตาเล่นคุ่ตีอาตาตาตีกฟาบนี่ ตีขวาออกมาย้อนเสียเสียกันขวาแล้วข่ามีหมัดมาเสริมกระตันนาหยับแล้วให้เต่าลูปเดินเร็วขึ้นขวางเลี้ยงสายเขาเล่นสองดอกเล่นแล้วเห็นอะไรหรือเปล่ามาเป็นเราลูกตีกับฝ่าพี่แนบจับพี่ให้ เด็กป <S <S ืนแล้วังอยู่ไม่อยู่นะแล้วตัดได้มัดยังอยู่เห็นเราลุ้งไม่ได้ครังตะโกนได้หนีไม่ออกต้องสู้ในครับตาตาขยับแล้วบังนี่แด้นใต้ก็เต้น้ายตาตาตั่งทำเต้นใต้เอาไว้ดีกว่ามาเห็นเราลุ้งตีกับด้กัตาลย ดูไม <accurately S 2> ่ออกบอกไม่ถูกร <conduct> ับถูกอีซูซีเซินฟันกอดที่เขาซ้ายกบขวาครับเล่นดาวรุ่งพหรือคนมาตาต้าว่ายังไงครับดาวรุ่งตีกว่ากวาตาเต้ายังฟันสอบก็ยังไม่ดนั้เดินเร็วได้ับเดินเร็วได้ปนี่มาเป็นชุดงไหนใจคันไม่ทันครับตาตกั เดิาลงเดินเกมเดียวนะครับยกที่สามวู้ยด้วยท่านผู้จะเสียบบนยกก่อนดีได้แต่เอาน่าจะรู้ก Excited นี่บอกเลยที่บอกเลยครับดาวลุง is pretty i m p o r t n t หนึ่งนะครับเนื่องจะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกับท่านนะครับได้ยังไงก็อย่าได้ป่อยปีนนะครับได้จะขอพรุ่งนี้ท่านอาจจะเป็นครับประชาสัมพันธ์ตีสามเติมเต็มสูงแล้วยกสี่หนือต่อครับเดินลง ตาตาเตะขวาสกัดไว้ไม่ขี่เป็นปเวาหนิ่งครับตาตาไม่เล่นให้ผ่านงไปรอบๆกับด้นะครับเป็นเราล้งตีกับซ้ายตาตาขีบขวาแล้วเราเชื่อทำการต้องแยกแยกมาทังไม่ดีเดินนะครับเอตาลุงแทบจะวิ่งไปลขวาทีมซ้ายสกัดไลวางแก้งขวาต้อปูนคนไปรอบๆไม่เล่นให้ผ่านนะโูปีต้ยสกัดไลวางซ้าขวามา หลายคงหนานก็คจนแบบตาตาดูว่าเดจะบอกรอดาหรือเปล่าเอียเวลาก็ขอเวลาหน่อบิงไฟแล้วเบบเนตงรูกโอ้โหเกียนน่าเกียบบิดคันเล่น ไปนล้ no ้นเามาเรียกมัี่เด็กลุงเดินเข้าหาคนดีเดินแล้วแจเป็นกระทงหนกทางหรือเปล่าถูมาเทศกาลมอยกระทงพอดีดับได้ตีได้ไม่ได้ครับโดนิกลิกล่พอรต้าดีก็้ายลูกขาวเลีลคเดชกน้อลูงีก็้ายร้าดีก็ฟาเน้อลูงตีก็ฟา กินได้ครับูว่ากินได้ไม่ได้ครับวันนี้ตุลาเพชรเราลุปปรร่ง,งแล้วก็หาเดนเร็วเดินเร็วผู้นัไม่สนใจครับัสดต,ตีอย่างเดียวสาา ยังไม่โดนเดียวไปนิดเดียวสีกวาซ้ายตั้งกำแ่งแรกครับไว้กับตาตารูว่าครจะเพิ่มสถิติให้ตัวเองผัดก้นเพ้ิันชนหน้าครับที่แรกสีกวาซ้ายับตาตาเร่้นตีกับตาตาทีกว่าซ้ายเียรเียสีมากยกงเพเป็นอย่างไรบ ເຮັດຕາມລຸງຢ່າງເດີ້ມາດີກໍມາໃຫ້ເດີ້ລ วันนี้ระดับขึ้นมาอีกหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่อเอาเสียตงตูดดังๆัยังเบาไปหน่อยนะถ้ายกที่ห้ายงที่ห้านี่ยถ้ารูลุกไล่เป็นให่แล้ว

ไปแรงไปประธานนะครับตาตาหมุนวนไปเล่าๆหุยประธานลูกฟ้าก็ติดหน้าขอได้ค่ะหมัดใจนะครับตาตาดูุขาเลยวะเห็นดาวลูกวันนี้ไม่ใช่วันของเตาก็ดูการชูมืออย่างเป็นทางการ แนนที <ane> ่หนึ <en> um, ่งกึ้นมากคะแนนที่2แล้วก็คะแนนที่สามก็หันไปนันินค่ับตาตาดูมันดีๆให้ตัวเองอีกครั้งนึ่จกกาเจอกันจาางขอทายลูกนะครับจางสองเทนนี่โคดิสองที่ 对打那儿。